สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเอ็นนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหว้พระทำบุญที่วัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศด้วยงบประมาณแค่ ห้าสิบสอง บาทนะคะ แต่พิเศษกว่านั้นค่ะ เราจะไปทางเรือชลมารจากคลองแสนแสบนะคะ เราจะไปขึ้นที่ท่ารามคำแหงสุดสายเลยค่ะที่สะพานผ่านฟ้ารีราชค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาติดตามแล้วก็ร่วมชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนตามไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนค่าเรือไปที่ผ่านฟ้าลีลาศแค่ สิบหก บาทเท่านั้นเอง Next station ประตูน้ำ Interchange with สะพานผ่านฟ้ารีราช Bridge Line ท่านผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทาง ไปรถไฟฟ้ามหานคร สายสะพานผ่านฟ้ารีราช Bridge ได้ที่สถานีนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือโบเบ้นะคะ เป็นศูนย์ขายเสื้อผ้าขายส่งนะคะ ซึ่งท่านี้ก็ใกล้จะถึงสะพานผ่านฟ้าลีลาศเป็น station สุดท้ายของเราแล้ว ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศเป็นท่าเรือสุดท้ายของคลองแสนแสบนะคะ ซึ่งจากจุดนี้เองสะพานที่อยู่ข้างหน้าของเราก็คือสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองไปฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เราจะเห็นวัดภูเขาทองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปใช้เวลาไม่นานเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเอง เมื่อเราเดินข้ามคลองมานะคะ ฝั่งโน้นก็คือสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ป้อมมหาการนะคะ แล้วก็เป็นโลหะปราสาทวัดราชนัดดา ส่วนฝั่งทางด้านข้างหน้าของเราที่เราจะเดินไปนะคะ ก็คือวัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศ ที่เราจะไป กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะทุกคนเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราก็เดินมาจนถึง ทางเข้าประตูวัดแล้วค่ะ เดินมาไม่ไกลเลยนะคะ ทุกคนจาก ท่าเรือสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ เอาละค่ะเอ็นนี่ก็มาถึงวัดสระเกศแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแผนผังก่อนเลยว่า วันนี้เราจะไป เที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ แน่นอนที่สุดเลยก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองที่เราจะเข้าไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บนชั้นสูงสุดนะคะ แล้วก็เอ็นนี่จะพาทุกคนไปกราบสักการะ เบอร์สิบสามค่ะ พระวิหารพระอัฏฐารสนะคะ ซึ่งเป็นพระที่มีความสำคัญอยู่ในวัด สระเกศแห่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูแร้งนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็เป็นพระวิหารพระอัฏฐารสนะคะ พระวิหารพระอัฏฐารสนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ทรงโปรดเกล้านะคะ ก็ให้พระอัฏฐารสเนี่ยมาเป็นพระประธานอยู่ที่วัดสระเกศเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจเพราะในสมัยนั้นเกิดโรคห่าหรือโรคอหิวาตกโรคนะคะ ผู้คนในพระนครล้มตายกันเป็นจำนวนมากเพราะ มาถึงจุดแรกกันนะคะ ก็จะมีร้านนะคะ Golden March Coffee นะคะ เป็นร้านกาแฟบรรยากาศ ดีๆที่อยู่ใน
คิดที่จะทำลายโลกการต่างๆ
ชานพักครั้งแรกของทุกคน
อย่างที่ท่านทราบอยู่แล้วเช่นว่า ขึ้นไปวน เป็นกบฏได้จริงๆไม่มีน้ำใจ เดียว อย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้ทรงต่อสู้อะไรต่อพระเทวทัตเลย จะมีพระวาจาตรัสอยู่ว่าเวลาใคร ก็ตรัสบอกและยังตรัสบอกอีกด้วยว่า
เดินต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านเทวทัตนั้นไม่ใช่ว่า
นะคะก็ ความสูงของพระบรมบรรพตนะคะทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะคะเป็นภูเขากลางกรุงเทพมหานคร
มีความเสียไม่มีทางที่จะงอกเงยได้เลย ต่อไปในการข้างหน้าก็จะได้เป็นที่ตำหนิพระเจ้าเหมือนกัน
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาบนจุด
ท่านให้
สูงที่สุดแล้วนะคะเราก็จะสามารถมองเห็นวิวของกรุงเทพได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรองเท้า ระวังรองเท้าหาย ขึ้นลงทีละทางครับ
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ชั้นบนสุดของวัดภูเขาทองนะคะซึ่งประวัติแล้วก็ความเป็นมาเนี่ยพระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นของพระพุทธเจ้านะคะสมณโคดมตระกูลสักยราชได้รับแบ่งปันในเวลาถวายพระเพลิงพุทธสรีระคุณ ค้นพบเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะณเมืองกบิลพัสนะคะรัฐบาลอินเดียได้น้อมเกล้าถวายให้กับรัชกาลที่ห้าโปรดให้บรรจุประดิษฐานไว้ที่พระบรมบรรพตภูเขาทองวัดสระเกศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะพร้อมๆกันค่ะทุกคน นะคะอันนี้ก็เราก็เข้ามาในส่วนด้านใน ของพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะข้างในก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะที่ รัฐบาลของอินเดียในสมัยนั้นทรงพระราชทานให้รัชกาลที่ห้าเอามาเป็นประดิษฐานอยู่ที่วัดสระเกศแห่งนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เรากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอินนี่จะพาทุกคนเข้าไปลงไปข้างล่างนะคะไปชมจุดที่สำคัญอีกสองจุดของวัดสระเกศแห่งนี้จะเป็นอะไรกันเดี๋ยวไปชมในข้างล่างจุดนี้ก็เป็นจุดสูงสุดนะคะเดี๋ยวอินนี่ให้ชมวิวของกรุงเทพมหานครแบบสามร้อยหกสิบองศาไปเลยนะคะทุกคนค่ะ และนี่ก็คือแร้งวัดสระเกศนะคะ ตามตำนานในสมัยโบราณนะคะ ประมาณรัชกาลที่ห้านะคะ เกิดโรคห่าระบาดเป็นจำนวนมากนะคะ ชาวพระนครได้ล้มตายกันเป็นจำนวนมากนะคะ เผาศพไม่ทัน ก็เลยเอาศพมาไว้ที่วัดสระเกศแห่งนี้เป็นพันๆศพนะคะ แล้วก็มีฝูงแร้งเป็นจำนวนมากเป็นพันๆตัวนะคะ มารุมถึงกัดศพนะคะ จนเป็นชื่อที่มาของแร้งวัดสระเกศแห่งนี้ค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ เอ็นนี่ก็ฝากช่องเอ็นนี่ไว้ด้วยนะคะ กับเอ็นนี่กระเทยมีเรื่อง ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้กับเอ็นนี่ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย